มันน่าจะเป็นเรืออะไร
คนที่จูงเรือน่ะมันติดแค่คอ
ไม่ใช่อย่างนี้ค่ะน้ำมันเพิ่งขึ้นเมื่อเช้าค่ะ จริงๆก็เตรียมต้อนรับที่นี่
ประกาศคนสนามพออยู่ได้ใช่ใช่ใช่
ครับ ตัวนี้
ตื้นหน่อยครับท่าน
ที่แล้วโทรศัพท์ผม
ที่แช่น้ำ
โทรศัพท์
บัตรช่วยกันเก็บนะครับ บัตรยา เอาไปละหนึ่งใบเอาไปโอ้โหนี่สามใบ เอาละช่วยกันผู้ชายมาช่วยหน่อยครับ